ประกาศิตราชามังกร บทที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า การค้นหา ทันใดนั้นหลิงเยโวก็เดินเข้ามาเมื่อเห็นอู่ห้าวอตื่นขึ้นดวงตาของนางก็เปี่ยมไปด้วยความสุขนางหันไปหาศิษย์ข้างๆทันทีแล้วสั่งว่ารีบรวบรวมศิษย์สำนักโอสถราชันทั้งหมดแล้วมารวมกันที่ลานหน้าบ้าน เหล่าศิษย์รับคำสั่งและรีบออกไปอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึงครึ่งทุ่มศิษย์ของสำนักโอสถราชันกว่าสามร้อยคนในชุดขาวก็มารวมตัวกันอย่างเรียบร้อยที่ลานหน้าบ้าน พวกเขายืนตัวตรงพลังวิญญาณบริสุทธิ์โอบล้อมอยู่ทว่าเมื่อสายตาจับจ้องไปที่เฉินผิงศักดิ์ศรีเดิมของพวกเขาก็หายไปในทันทีดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าร้อนแรงราวกับจะหลอมละลายเฉินผิงได้ ท้ายที่สุดแล้วในกระบวนการหลอมรวมโลหิตพวกเขาไม่เพียงแต่ฝ่าฟันอุปสรรคขององค์การฝึกฝนที่รบกวนจิตใจพวกเขามานานแต่ยังได้สัมผัสกับความสุขที่ไม่เคยพบมาก่อนความทรงจำนี้ฝังแน่นอยู่ในใจพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกพิเศษต่อเฉินผิงหลิงเยโว่ยืนอยู่ต่อหน้าเหล่าลูกศิษย์รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาข้างหลังเธอและแก้มของเธอก็แดงเล็กน้อย นางปรารถนาที่จะผสานสายเลือดกับเฉินผิงอีกครั้งความรู้สึกสบายใจที่ผสานพลังและความสุขจากการฝึกฝนที่พัฒนาแล้วทำให้นางหลงไหล ถ้าไม่มีหอวู่ฮาวอยู่ด้วยเธอคงละทิ้งศักดิ์ศรีของตนในฐานะผู้นำนิกายและโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเฉินผิง หอวู่ฮาวรับทุกอย่างไว้และรอยยิ้มที่รู้ใจก็ปรากฏที่มุมปากของเขา เขาโค้งคำนับไปทางหลิงเยโวและเฉินผิงแล้วกล่าวว่าขอบคุณท่านอาจารย์หลิงเยโวที่ดูแลข้าตลอดมาท่านไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตข้าเท่านั้นแต่ท่านยังช่วยให้สหายเต่าเฉินพัฒนาการฝึกตนของเขาอย่างมากอีกด้วย สวรรค์ชั้นที่หกกำลังตกอยู่ในอันตรายเราไม่อาจอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่จะออกไปหาเพื่อนร่วมทางเพื่อต่อสู้กับผู้กลืนวิญญาณด้วยกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิงเยโวก็ระงับความคิดภายในใจไว้แล้วหันมาพูดอย่างจริงจังท่านราชาพูดถูกตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งข้าให้ศิษย์เตรียมยาอายุวัฒนะและสมุนไพรบำบัดไว้มากมายพวกมันจะอยู่กับเจ้าและยังช่วยเพิ่มพลังต่อสู้อีกด้วย เฉินผิงมองฝูงชนเบื้องหน้าด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความกตัญญูเขาโค้งคำนับหลิงเยโวและศิษย์คนอื่นๆอย่างลึกซึ้งขอบคุณมากทุกคนข้าจะตอบแทนพวกเจ้าในอนาคตเมื่อพวกเราปราบกบฏของเหล่าผู้ฝึกตนปีศาจได้แล้วเราจะนำความสงบสุขกลับคืนสู่สวรรค์ชั้นหก หลังจากนั้นทุกคนก็เก็บของและมุ่งหน้าออกจากนิกายเหยาหวาง เมื่อผ่านม่านแสงมิติตรงทางเข้าหุบเขาภาพเบื้องหน้าทำให้ทุกคนตะลึงงันสวรรค์ชั้นหกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาวบัดนี้กลับปกคลุมไปด้วยพลังปีศาจสีดำอันหนาแน่นและไม่อาจละลายได้แสงแดดหายไปอย่างสิ้นเชิงท้องฟ้าและผืนดินมืดมิด อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและความเน่าเปื่อยที่รุนแรงและทุกครั้งที่หายใจก็ทำให้ผู้คนรู้สึกคลื่นไส้ ซากศพที่แตกหักปรากฏให้เห็นอยู่ทุกหนทุกแห่งบนพื้นดินรวมถึงศพของพระภิกษุที่เป็นมนุษย์พระภิกษุที่เป็นสัตว์และพระภิกษุจากอาณาจักรแห่งพระเจ้าพวกเขาตายอย่างน่าเวทนาบางคนถูกตัดขาดครึ่งบางคนหัวขาดเลือดย้อมผืนดินเป็นสีแดงก่อตัวเป็นสายน้ำสีแดงเข้มไหลลงสู่ที่ราบลุ่ม นี่มันมันนรกบนดินชัดๆศิษย์หญิงของสำนักโอสถราชันไม่อาจอดกลั้นเสียงหัวเราะเมื่อเห็นภาพนี้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเสียงของเธอสั่นเครือ สีหน้าของหลิงเย่โว่หม่นหมองลงอย่างมากเธอกำไม้ยาไว้ในมือแน่นพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าข้าไม่คาดคิดว่าวิธีการของผู้กลืนวิญญาณจะโหดร้ายเช่นนี้ภายในเวลาเพียงครึ่งเดือนสวรรค์ชั้นหกก็กลายเป็นเช่นนี้ อู่ห้าวอมองภาพโศกนาฏกรรมเบื้องหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธเขากำหมัดแน่นเล็บจิกลึกลงไปในฝ่ามือเลือดไหลซึมผ่านนิ้วมือผู้กลืนวิญญาณ ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆและแก้แค้นให้พระภิกษุที่ตายไป เฉินผิงตบไหล่ของอูห่าวเบาเบาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าท่านเจ้าข้าสิ่งสำคัญอันดับแรกของพวกเราตอนนี้คือการตามมาหาเต๋าหอวูจี้จือหยวนและคนอื่นๆมีเพียงการรวบรวมพลังให้มากขึ้นเท่านั้นที่เราจะมีโอกาสต่อสู้กับผู้กลืนวิญญาณได้ อูห่าวสูดหายใจเข้าลึกๆระงับความโกรธไว้ในใจแล้วพยักหน้าท่านพูดถูกแล้วออกเดินทางกันต่อไปยังจุดนัดพบที่ตกลงกันไว้เถอะ บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ช่วยเหลือ ฝูงชนเดินไปตามถนนที่พังทลายและตลอดทางการกระทำชั่วร้ายของผู้ฝึกฝนปีศาจยังคงส่งผลต่อการรับรู้ของพวกเขา ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนักมายากลหลายสิบคนรุมล้อมกลุ่มพลเรือนที่ไม่มีอาวุธพวกเขามีรอยยิ้มดุร้ายบนใบหน้าและโบกดาบวิเศษอยู่ตลอดเวลา เสียงกรีดร้องของพลเรือนดังก้องกังวานไปทั่วสตรีมีครรภ์ถูกนักบำเพ็ญตบะปีศาจเตะลงกับพื้นทารกในครรภ์ของเธอมีเลือดไหลทะลักออกมาขณะที่นักบำเพ็ญตบะปีศาจหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง หยุด เมื่อเฉินผิงเห็นภาพนี้เขาก็โกรธจัดดาบสังหารมังกรในมือของเขาถูกชักออกจากฝักทันทีพลังดาบสีทองพุ่งเข้าใส่เหล่าผู้ฝึกตนอสูร เมื่อเห็นดังนั้นเหล่าผู้ฝึกตนปีศาจก็หันกลับไปมองและเห็นเฉินผิงและพวกของเขาแววตาแห่งความโลภฉายวาบขึ้นยังมีคนอีกไม่กี่คนที่ต้องมาตายที่นี่จับพวกเขาไปส่งให้เจ้า นักบำเพ็ญตบะอสูรระดับแนวหน้าพุ่งเข้าหาเฉินผิงพร้อมกับถือมีดวิเศษมีดวิเศษนั้นห่อหุ้มด้วยพลังอสูรดำและเปล่งรัศมีประหลาดออกมา เฉินผิงไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อยเขาเหวี่ยงดาบสังหารมังกรออกไปรับการโจมตีด้วยเสียงกริ่งคมกริบดาบวิเศษในมือของผู้ฝึกตนอสูรก็แอตกออกเป็นสองท่อนในทันทีพลังดาบสีทองยังคงพุ่งทะลวงเข้าที่หน้าอกของผู้ฝึกตนอสูร นักบำเพ็ญตบะปีศาจหวาดกลัวและต้องการหลบแต่ก็สายเกินไปพลังดาบพุ่งทะลุหน้าอกของเขาโดยตรงเลือดไหลทะลักออกมา เมื่อเห็นดังนั้นผู้ฝึกตนอสูรคนอื่นๆก็รุมล้อมเฉินผิงหลิงเยโวและศิษย์สำนักโอสถราชันก็ลงมือทันทีพลังวิญญาณสีขาวปะทะกับพลังอสูรสีดำปะทะกันทั่วเมืองเสียงการต่อสู้ก็ดังขึ้นทันที หลังจากการรวมสายเลือดเข้าด้วยกันเหล่าศิษย์ของสำนักราชาโอสถก็พัฒนาฝีมือการฝึกฝนของตนขึ้นอย่างมากพวกเขาทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืนและใช้ไม้เท้าในมือปล่อยคาถารักษาและโจมตีอย่างต่อเนื่องหลิงเยโวยิ่งทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีกระดับพลังฝึกฝนขั้นแรกของแดนมนุษย์อมตะทำให้เธอเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระบนสนามรบพลังวิญญาณสีม่วงโอบล้อมเหล่าผู้ฝึกตนปีศาจราวกับริบบิ้นทุกครั้งที่เธอเหวี่ยงมันเธอสามารถสังหารผู้ฝึกตนปีศาจได้ ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงผู้ฝึกฝนปีศาจหลายสิบคนก็ถูกฆ่าตายหมด เฉินผิงเดินไปหาหญิงตั้งครรภ์ที่เสียชีวิตดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสารเขาหลับตาลงอย่างแผ่วเบาแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าหลับให้สบายเถิดเราจะแก้แค้นให้เจ้า พระสงฆ์ที่รอดชีวิตในเมืองมารวมตัวกันและโค้งคำนับเฉินผิงและคณะของเขาโดยมีดวงตาเต็มไปด้วยความขอบคุณ เฉินผิงช่วยพยุงพวกเขาขึ้นหยิบยาออกมาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วหาที่ซ่อนตัวให้เร็วที่สุดเมื่อเราปราบกบฏของเราอสูรได้แล้วเราก็กลับมาสร้างบ้านของเราใหม่ได้ เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นแสดงความขอบคุณอีกครั้งแล้วพวกเขาก็รีบวิ่งหนีไปในระยะไกล ฝูงชนยังคงเดินหน้าต่อไปและฉากดังกล่าวยังคงเกิดขึ้นระหว่างทาง หมู่บ้านบางแห่งถูกเผาจนเหลือเพียงกำแพงที่พังทลายและซากปรักหักพังเมืองบางแห่งถูกยึดครองโดยผู้ฝึกฝนปีศาจและกำแพงเมืองก็ถูกแขวนหัวของผู้ฝึกฝนเพื่อป้องกันกบฏ ในวันนี้พวกเขาเดินทางมาถึงชานเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองแต่ไกลออกไปพวกเขาเห็นศีรษะที่หนาแน่นแขวนอยู่บนกำแพงเมืองเลือดสีดำไหลรินไปตามกำแพงก่อตัวเป็นแอ่งเลือดที่ประตูเมือง ที่ประตูเมืองเหล่านักบำเพ็ญตบะอสูรหลายองค์กำลังนำพาคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่งไปยังเมือง สีหน้าของเหล่านักบำเพ็ญตบะเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บางรูปถูกล่ามโซ่ตรวนมือและเท้า ส่วนอีกรูปถูกกดทับหลังด้วยคมดาบวิเศษของนักบำเพ็ญตบะอสูร หากขัดขืนจะนำไปสู่การทุบตีอย่างโหดร้าย นั่นมันใครบางคนจากวังสายมาร อู่ห้าวอจำชุดของผู้ฝึกตนอสูรได้ทันที แววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง วังเต๋าปีศาจร่วมมือกับผู้กลืนวิญญาณ แถมยังช่วยเหลือและสนับสนุนปีศาจร้ายอีกด้วย พวกมันน่าจะจับผู้ฝึกตนเหล่านี้มาเพื่อรวบรวมวิญญาณและเสริมกำลัง เฉินผิงมองดูพระสงฆ์ที่ถูกพาตัวไป หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เราต้องช่วยพวกเขาเราไม่สามารถปล่อยให้แผนการของหอเต๋าชั่วร้ายประสบความสำเร็จได้ หลิงเยโว่พยักหน้า เมืองนี้มีการป้องกันอย่างแน่นหนา เราไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้เราต้องหาวิธีแอบเข้าไป หลังจากหารือกันครู่หนึ่งทุกคนก็ตัดสินใจว่าเฉินผิงอูห่าวและหลิงเยโว่จะแอบเข้าไปก่อนในขณะที่ศิษย์คนอื่นๆจะซุ่มอยู่ข้างนอกเมืองรอสัญญาณเพื่อร่วมมือกับกองกำลังภายนอก บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ขยะน้อย เฉินผิงปลดปล่อยพลังปีศาจปลอมตัวเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจและเดินไปที่ประตูเมืองพร้อมกับหอวู่ห่าวและหลิงเยโว่ นักบำเพ็ญตบะปีศาจที่ประตูเมืองมองดูพวกเขาอย่างพินิจพิเคราะห์ เมื่อเห็นว่าพวกเขาถูกพลังปีศาจล้อมรอบ เขาจึงไม่ถามอะไรอีกและปล่อยให้พวกเขาเข้าไปในเมือง หลังจากเข้าไปในเมืองแล้วภาพเบื้องหน้าก็ยิ่งหดหู่ยิ่งกว่าภายนอกเสียอีก ถนนหนทางเงียบสงัดบางครั้งก็เห็นเหล่านักบำเพ็ญตบะปีศาจเดินอวดโฉม ร้านค้าริมถนนทุกแห่งปิดหมดบางร้านประตูหน้าต่างพังเสียหาย และข้าวของภายในถูกปล้นสะดม พวกเขาเดินอย่างระมัดระวังไปตามถนน และในไม่ช้าก็มาถึงพระราชวังขนาดใหญ่ พระราชวังแห่งนี้เคยเป็นที่พำนักของเจ้าเมือง แต่ปัจจุบันถูกครอบครองโดยผู้คนจากพระราชวังปีศาจ พระราชวังถูกเฝ้ารักษาอย่างแน่นหนา โดยมีผู้ฝึกฝนปีศาจหลายสิบคนถือดาบปีศาจและจ้องมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง พระสงฆ์ที่ถูกจับเหล่านั้นควรถูกขังไว้ข้างใน เฉินผิงพูดด้วยเสียงเบาและมีประกายในดวงตา ทันใดนั้นเองนักบำเพ็ญตบะปีศาจคนหนึ่งเดินออกมาจากวัง พร้อมกับถือรายการในมือเขาพูดกับยามที่ประตูว่า ด้วยพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้า โปรดนำนักบำเพ็ญตบะที่ถูกจับตัวไปในวันนี้มาที่แท่นบูชาในส่วนหลังบ้าน และเตรียมเครื่องบูชา ทหารยามรับคำสั่งแล้วรีบมุ่งหน้าไปยังที่ที่พระสงฆ์ถูกคุมขังทันที เฉินผิงและอีกสองคนมองหน้ากันและเดินตามไปอย่างเงียบๆ พวกเขาเดินตามทหารยามไปจนถึงคุกใต้ดินซึ่งได้ยินเสียงร้องไห้และสาปแช่งของพระภิกษุ ยามเปิดประตูคุกใต้ดินไล่พระสงฆ์ทั้งหมดเข้าไปในห้องด้านนอก แล้วเดินไปที่สนามหลังบ้าน เฉินผิงและอีกสองคนรวมตัวกับยามโดยสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างระมัดระวัง มีแท่นบูชาขนาดใหญ่อยู่กลางสวนหลังบ้าน ซึ่งสลักด้วยอักษรรูนประหลาดอักษรรูนเหล่านั้นเปล่งแสงสีดำวาบ และมีกลิ่นอายความชั่วร้ายลอยอยู่ในอากาศ พระภิกษุหลายรูปจากห้องมรณะมารยืนอยู่รอบแท่นบูชา ถือเครื่องมือวิเศษในมือและสวดอะไรบางอย่าง เหมือนกับว่าพวกเขากำลังเตรียมการสำหรับพิธีกรรมบางอย่าง โอ้ไม่นะพวกเขากำลังจะเริ่มการบูชายัญแล้ว หอวู่หาวอุทานด้วยเสียงเบาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆกระพริบตาให้หลิงเยโวและหอวู่หาว จากนั้นทั้งสามคนก็โจมตีพร้อมกัน พลังดาบสีทองพลังจิตวิญญาณสีม่วงและแสงสีขาวโจมตีพระสงฆ์ในหอเต๋าแห่งความชั่วร้ายที่อยู่รอบๆทันที เหล่าผู้ฝึกฝนปีศาจถูกจับโดยไม่ทันตั้งตัวและถูกล้มลงในทันที เมื่อเห็นเช่นนี้พระสงฆ์รอบแท่นบูชาก็รีบวิ่งไปหาบุคคลทั้งสามและพลังปีศาจสีดำก็พุ่งพล่านเหมือนกระแสน้ำ รีบพาพระสงฆ์ออกไป ขณะที่ต้านทานการโจมตีของผู้ฝึกฝนปีศาจเฉินผิงก็ตะโกนเรียกผู้ฝึกฝนในคุกใต้ดิน เมื่อพระภิกษุเห็นดังนั้นก็วิ่งออกจากเมืองไป แม่ทัพปีศาจเห็นภาพนี้แล้วโกรธจัดถือหอกสีดำพุ่งเข้าใส่เฉินผิงเจ้ากล้าทำลายความดีของข้าหรือเจ้ากำลังแสวงหาความตาย พลังงานปีศาจมหาศาลถูกปล่อยออกมาจากหอกสีดำและพุ่งเข้าหาเฉินผิง เฉินผิงไม่กล้าประมาทเขาปลดปล่อยพลังแห่งสายเลือดมังกรทั้งหมดออกมาพลังวิญญาณสีทองก่อตัวเป็นเกราะป้องกันรอบตัวเขา ด้วยเสียงปังอันดังพลังปีศาจและพลังวิญญาณปะทะกันก่อให้เกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่และพื้นดินโดยรอบก็พังทลายลงมา เมื่อเห็นเช่นนี้หลิงเยโวและหอวู่ห่าวก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเฉินผิงทันที เอาคนของนายไปจัดการไอ้ขยะตัวน้อยนี่ซะไม่ต้องช่วยหรอก เฉินผิงขอให้หลิงเยโวและหอวู่ห่าวพาพระภิกษุเหล่านั้นไปหลิงเยโวและอู่ห่าวมองหน้ากันจากนั้นก็เดินออกไปพร้อมกับพระสงฆ์ ขณะนี้เฉินผิงอยู่ในระดับที่สองของอาณาจักรอมตะแห่งพื้นพิภพดังนั้นเขาจึงไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดการกับนายพลปีศาจระดับที่เก้าในอาณาจักรอมตะแห่งพื้นพิภพ เจ้าเป็นเพียงอมตะบนโลกชั้นสองและเจ้ายังกล้าที่จะหยิ่งผยองเช่นนั้นหรือ แม่ทัพปีศาจโจมตีด้วยหอกในมือ ขยะตัวน้อยดวงตาของเฉินผิงเต็มไปด้วยความดูถูก เขาเหวี่ยงดาบสังหารมังกรในมือแม่ทัพปีศาจรู้สึกถึงเพียงลมกรรโชกแรงที่พัดกระหน่ำร่างของเขาถอยร่นไปร้อยฟุตในทันทีเลือดไหลออกมาจากปากและจมูก คุณ แม่ทัพปีศาจตกใจมากเขาไม่คิดว่าเฉินผิงจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไม่เพียงพอ หนุ่มน้อยถ้าคุณมีใจกล้าจงรอให้พระเจ้าฆ่าคุณซะ หลังจากแม่ทัพปีศาจพูดจบเขาก็จ้องมองเฉินผิงอย่างดุร้ายและหันหลังกลับเพื่อหลบหนี การจะจากไปมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แววตาแห่งความโหดเหี้ยมฉายวาบในดวงตาของเฉินผิงเขารวบรวมพลังวิญญาณทั้งหมดไว้ในดาบสังหารมังกรพลังดาบทองคำเปรียบเสมือนมังกรยักษ์ที่ไล่ตามแม่ทัพปีศาจ แม่ทัพปีศาจได้ยินเสียงเคลื่อนไหวจากด้านหลังเขาจึงพยายามหลบแต่ก็สายเกินไปพลังดาบพุ่งทะลุร่างของเขาไปโดยตรง เขาตะโกนอย่างไม่เต็มใจร่างกายของเขาล้มลงอย่างหนักบนพื้นและลมหายใจของเขาก็ค่อยๆหายไป หลังจากเอาชนะแม่ทัพปีศาจแล้วเฉินผิงก็เดินออกจากเมืองทันที ในเวลานี้ผู้ฝึกตนปีศาจทั้งหมดในเมืองถูกสังหารโดยหลิงเยโวอู่เฮาและศิษย์สำนักโอสถราชันผู้ฝึกตนที่รอดชีวิตมารวมตัวกันและกล่าวขอบคุณทุกคน เฉินผิงมองผู้ฝึกตนที่รอดชีวิตหัวใจของเขาเปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกทุกคนไม่ต้องขอบคุณพวกเราหรอกการปกป้องสวรรค์ชั้นหกเป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนตอนนี้สวรรค์ชั้นหกกำลังตกอยู่ในอันตรายหากเจ้าเต็มใจเจ้าสามารถมาร่วมกับเราเพื่อหาเพื่อนร่วมทางและต่อสู้กับผู้กลืนกินวิญญาณไปด้วยกันได้ เหล่าพระสงฆ์พยักหน้ารับทีละคนพวกเขารู้ว่ามีเพียงการรวมตัวกันเท่านั้นที่จะมีโอกาสรอดชีวิตและนำสวรรค์ชั้นที่หกกลับคืนมาได้ หลังจากนั้นทุกคนก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆและระหว่างทางนั้นก็มีพระภิกษุที่รอดชีวิตเข้าร่วมกับทีมมากขึ้นเรื่อยๆและขนาดของทีมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่จิตใจของพวกเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยเพราะยิ่งก้าวเดินก็ยิ่งเห็นแต่ความทุกข์ยากและความสิ้นหวังมากขึ้น วันหนึ่งพวกเขามาถึงหุบเขาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์สัตว์ แต่ตอนนี้หุบเขากลับกลายเป็นซากปรักหักพังศพของพระอสูรปรากฏให้เห็นอยู่ทุกหนทุกแห่งบางส่วนถูกควักไส้ออกและบางส่วนถูกกินจนเหลือเพียงกระดูก หลังจากฝังศพแล้วทุกคนก็เดินหน้าต่อไปเพื่อค้นหาเบาะแสของเต่าหอวูจี้จือหยวนและคนอื่นๆโดยตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้พวกเขาเดินทางไปยังทุกมุมของสวรรค์ชั้นที่หกประสบกับการต่อสู้นับไม่ถ้วนสังหารนักฝึกฝนปีศาจนับไม่ถ้วนและพบเห็นฉากโศกนาฏกรรมนับไม่ถ้วน วันหนึ่งพวกเขามาถึงเชิงเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะภูเขานี้ปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปีและอากาศก็หนาวเย็น ยิ่งคุณเข้าไปลึกในภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะมากขึ้นเท่าไหร่ สภาพอากาศก็จะยิ่งหนาวเย็นมากขึ้นเท่านั้น และพลังปีศาจในอากาศก็จะเบาบางลงมาก หลังจากเดินไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พบถ้ำแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ เฉินผิงส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดและเขาเดินไปทางถ้ำอย่างระมัดระวัง เมื่อเขาไปถึงปากถ้ำเขาก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยดังมาจากข้างใน อาจารย์หูท่านคิดว่าเฉินผิงกำลังมีปัญหาหรือเปล่า นานมากแล้วแต่ยังไม่มีข่าวคราวใดๆเลย นี่คือเสียงของจือหยวนเมื่อรู้ว่าหูมาจือคุ้นเคยกับเฉินผิง จือหยวนจึงถามหูมาจือ ในช่วงเวลานี้จือหยวนคิดถึงและเป็นห่วงเฉินผิงทั้งวันทั้งคืน เพราะเธอถูกเฉินผิงเลียเธอก็เลยเป็นผู้หญิงของเฉินผิง นางได้ตัดสินใจแล้วว่าหากเฉินผิงสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย เธอจะมอบร่างกายของนางให้กับเฉินผิงโดยตรง และปล่อยให้เขาทำทุกอย่างกับนาง มันไม่ควรเกิดขึ้นเฉินผิงแข็งแกร่งมากและมีเลือดมังกร เขาจะไม่เป็นไร เมื่อเฉินผิงได้ยินเสียงสองเสียงนี้ เขาก็รู้สึกดีใจเสียงเหล่านั้นคือเสียงของจือหยวนและหูมาจือ เขาเดินไปทางถ้ำหูมาจือจือหยวนข้ากลับมาแล้ว เมื่อผู้คนในถ้ำได้ยินเสียงพวกเขาก็หันศีรษะและเมื่อพวกเขาเห็นเฉินผิงดวงตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ หูมาจือรีบวิ่งเข้าไปกอดเฉินผิงก่อน เฉินผิงในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วเราคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้า จือหยวนก็ก้าวออกมาข้างหน้าด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เยี่ยมมากฉันดีใจที่คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันยังเลียไม่มากพอจะมีปัญหาอะไรได้ยังไง เฉินผิงโน้มตัวเข้าไปใกล้หูของจือหยวนแล้วยิ้ม จือหยวนหน้าแดงและพูดอย่างเขินอาย ตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ในเวลานี้อู่ฮาวหลิงเยโวและคนอื่นๆก็เดินเข้าไปในถ้ำเช่นกัน พระองค์ท่านสบายดีหรือไม่ จือหยวนประหลาดใจมากเมื่อเห็นหอวู่ฮาว เธอคิดว่าหอวู่ฮาวถูกผู้กลืนวิญญาณฆ่าไปนานแล้ว บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม มุ่งหน้าสู่พระราชวังของราชาเทพ อู่ฮาวมองจือหยวนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ข้าสบายดีต้องขอบคุณอาจารย์หลิงเยโวและสหายเต๋าเฉิน ข้าจึงรอดชีวิตมาได้ เมื่อเต่าหอวู่จี้เห็นหอวู่ฮาวเขาก็รีบก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับให้เขา ท่านชายข้าขออภัยสำหรับความทุกข์ทรมานที่ท่านต้องทนทุกข์ เต่าหอวู่จี้รู้ว่าถ้าหอวู่ฮาวไม่พาผู้กลืนวิญญาณออกไป ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ จากนั้นทุกคนก็นั่งลงในถ้ำและเต่าหอวู่จีก็เล่าประสบการณ์ของพวกเขาในช่วงเวลานี้ให้ทุกคนฟัง ปรากฏว่านับตั้งแต่แยกทางกันครั้งล่าสุด พวกเขาได้นำผู้ฝึกตนที่รอดชีวิตบางส่วนไปซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของภูเขาหิมะแห่งนี้ สภาพอากาศที่นี่หนาวเย็นพลังปีศาจเบาบางและนักฝึกตนปีศาจแทบจะไม่เคยมาที่นี่เพื่อลาดตระเวนเลย แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยผู้ฝึกตนปีศาจหลายครั้ง และมีผู้ฝึกตนเสียชีวิตจำนวนมาก ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้น อ้าวเหลออยู่ไหนเขาไม่ได้อยู่กับเธอเหรอ อู่ห่าวถามดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล จือหยวนถอนหายใจสีหน้าเศร้าสร้อย คราวที่แล้วที่เราถูกเหล่าผู้ฝึกตนปีศาจโจมตี ผู้บัญชาการอ้อเหลยอได้นำกองทหารองครักษ์มาคุ้มกันการล่าถอยของเรา และต่อสู้กับเหล่าผู้ฝึกตนปีศาจเพียงลำพัง สุดท้าย เขาก็ต้องตายในที่สุด เมื่อได้ยินข่าวทุกคนก็เงียบลงดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ในฐานะผู้บัญชาการองครักษ์ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เอาไลได้อุทิศชีวิตทั้งหมดของเขาให้กับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้เขากลับจบลงแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายจริงๆ อ่าวลี่เป็นวีรบุรุษแห่งอาณาจักรพระเจ้า ข้าจะแก้แค้นให้เขาอย่างแน่นอน หอวู่หาวพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกคนพยักหน้าความโกรธของพวกเขายิ่งรุนแรงมากขึ้น จากนั้นทุกคนก็หารือถึงแผนต่อไปในถ้ำ ขณะนี้พวกเขาได้รวบรวมผู้ฝึกฝนที่รอดชีวิตทั้งหมดที่สามารถหาได้ แต่จำนวนของพวกเขามีเพียงไม่กี่ร้อยคน ซึ่งมีความแตกต่างอย่างมากเมื่อเทียบกับวิญญาณปีศาจและผู้ฝึกฝนปีศาจหลายแสนคนภายใต้โซลดิเวอเรอร์ ผู้กลืนวิญญาณได้รับคู่มือการเสียสละและความช่วยเหลือจากวิญญาณปีศาจหนึ่งแสนดวงพลังของเขานั้นหาที่เปรียบมิได้ด้วยจำนวนพวกเราที่น้อยนิดเช่นนี้เราไม่อาจเทียบเทียมเขาได้ พระภิกษุรูปหนึ่งกล่าวด้วยความกังวล เราจะแค่ดูอย่างหมดหนทางในขณะที่สวรรค์ชั้นที่หกถูกทำลายโดยเหล่าผู้ฝึกฝนปีศาจงั้นเหรอ ดวงตาของพระอีกรูปเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อูห่าวมองทุกคนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำพวกเรายอมแพ้ไม่ได้สวรรค์ชั้นที่หกคือบ้านของพวกเราและเราต้องปกป้องมัน ตอนนี้ความหวังเดียวของเราคือการแสวงหาการเสริมกำลังจากโลกอื่น ภายในวัดยังเต็มไปด้วยพระสงฆ์จากตระกูลเทพซึ่งอยู่ในตระกูลเทพเดียวกันกับพระสงฆ์จากอาณาจักรเทพเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะมองเห็นพระสงฆ์จากอาณาจักรเทพถูกสังหาร ข้าพเจ้าได้ตัดสินใจพาเพื่อนเต่าเฉินไปที่พระราชวังราชาศักดิ์สิทธิ์เพื่อตามหาปรมาจารย์พระราชวังที่สี่และขอความช่วยเหลือจากเธอ เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้ความหวังก็ฉายชัดในดวงตาของพวกเขา วิหารแห่งนี้ทรงพลังมากหากเราได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาเราอาจพลิกสถานการณ์และเอาชนะผู้กลืนวิญญาณได้ ทันทีที่อู่ห้าวอพูดจบเฉินผิงก็ก้าวออกมาข้างหน้าและกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าท่านเจ้าข้าท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้อีกต่อไปสวรรค์ชั้นหกกำลังตกอยู่ในอันตรายท่านต้องอยู่ที่นี่เพื่อนำพาเหล่านักบวชที่รอดชีวิตและยึดความหวังสุดท้ายไว้ข้าสามารถไปที่พระราชวังเทวราชาได้เพียงลำพัง ทันทีที่พูดคำเหล่านี้ออกไปถ้ำก็เงียบสงบลงทันที จือหยวนเป็นคนแรกที่ตื่นตระหนกเธอก้าวไปข้างหน้าคว้าแขนเสื้อของเฉินผิงดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลไม่นะไปคนเดียวมันอันตรายเกินไปพระราชวังเทพสวรรค์อยู่บนสวรรค์ชั้นแปดและเจ้าต้องผ่านช่องลมปราณหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับพลังของเจ้าล่ะหลิงเยโวก็ขมวดคิ้วเห็นด้วยสหายเต่าเฉินจือหยวนพูดถูกสวรรค์ชั้นแปดซึ่งเป็นที่ตั้งของพระราชวังเทพสวรรค์นั้นแยกออกจากสวรรค์ชั้นหกด้วยสองแดนช่องทางผ่านอันว่างเปล่านั้นอันตรายอยู่แล้วและหากฝ่าด่านกำแพงแดนนั้นไปได้ความเสี่ยงก็จะสูงเกินไปเราไม่อาจปล่อยให้เจ้ารับความเสี่ยงนี้เพียงลำพังได้ เฉินผิงตบมือของจือหยวนเบาๆและพูดอย่างหนักแน่นว่าฉันรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้มันอันตรายแต่เพราะว่ามันอันตรายฉันจึงไม่สามารถปล่อยให้คนอื่นตามฉันไปเสี่ยงได้ พวกเจ้าอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเหล่านักบวชที่รอดชีวิตและคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของโซลดีเวอเรอร์หากข้าสามารถเรียกกำลังเสริมสำเร็จเราจะสามารถร่วมมือกันทั้งภายในและภายนอกได้ บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กำแพงกั้นเขตแดน เขาหยุดและมองไปที่หอวู่หาวท่านเจ้าข้าการเปิดทางไปสู่สวรรค์ชั้นแปดจะถูกโต้กลับโดยเต่าสวรรค์ผลที่ตามมาโดยเฉพาะคืออะไร อู่ห้าวอถอนหายใจและอธิบายอย่างเคร่งขรึมว่ากำแพงกั้นระหว่างอาณาจักรได้รับการปกป้องโดยกฎแห่งสวรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อย้ายจากอาณาจักรต่ำไปยังอาณาจักรสูงการปราบปรามกฎจะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้วยระดับการฝึกฝนปัจจุบันของคุณในระดับที่สองของอาณาจักรอมตะแห่งโลกหากคุณต้องการที่จะฉีกทางจากสวรรค์ชั้นที่หกไปยังสวรรค์ชั้นที่แปดโดยใช้กำลังคุณต้องต่อสู้กับพลังแห่งกฎของทั้งสองอาณาจักรก่อน เมื่อปฏิกิริยาตอบโต้ของเต่าสวรรค์ถูกกระตุ้นอย่างน้อยที่สุดเส้นลมปราณก็จะถูกตัดขาดและการฝึกฝนก็จะสูญเปล่าโดยสิ้นเชิงในกรณีที่เลวร้ายที่สุดวิญญาณจะถูกทำลายโดยสิ้นเชิงไม่เหลือโอกาสให้เกิดการกลับชาติมาเกิดอีกเลย ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องไป เฉินผิงไม่ลังเลแม้แต่น้อยดาบสังหารมังกรในมือสั่นเล็กน้อยราวกับสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเขาเวลาในสวรรค์ชั้นหกใกล้หมดแล้วหากเรารอช้าอีกวันผู้ฝึกตนจะตายด้วยน้ำมือของผู้ฝึกตนปีศาจอีกการแก้แค้นผู้บัญชาการอเวเลยอและผู้ฝึกตนที่ล้มตายเหล่านั้นกำลังรอเราแก้แค้นอยู่ข้ารับความเสี่ยงนี้ได้ อู่ห่าวจ้องมองความมุ่งมั่นในดวงตาของเฉินผิงและรู้ว่าเขาตัดสินใจแล้วและการโน้มน้าวเขาไม่มีประโยชน์ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างช้าๆว่าเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วข้าจะไม่ห้ามเจ้าแต่การฝืนฝ่าขอบเขตนั้นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะทำได้เพียงลำพังข้าอาจารย์หลิงเยโวและเต่าอู่จี้จะร่วมมือกันเพื่อช่วยให้เจ้ารักษาเสถียรภาพของเส้นทางนี้และแบ่งปันแรงกดดันจากกฎต่างๆบางทีสิ่งนี้อาจบรรเทาพลังของกระแสต่อต้านจากเต๋าสวรรค์ได้หลิงเยโวและเต่าอู่จี้พยักหน้าทันทีพวกเราก็จะช่วยคุณเช่นกันถึงแม้ว่าจะต้องใช้กำลังทั้งหมดของเราแต่พวกเราก็ต้องแน่ใจว่าคุณเข้าสู่สวรรค์ชั้นแปดอย่างปลอดภัย จือหยวนกัดริมฝีปากดึงขวดหยกเล็กๆออกมาจากกอกส่งให้เฉินผิงนี่บรรจุเม็ดยารวมพลังวิญญาณที่ข้ากลั่นไว้มันสามารถปกป้องวิญญาณของเจ้าเมื่อเผชิญกับการต่อต้านของเต่าสวรรค์เอาไปด้วยมันอาจจะมีประโยชน์เมื่อตกอยู่ในอันตราย เฉินผิงรับขวดหยกมาถือไว้แน่นในมือก่อนจะโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งต่อฝูงชนขอบคุณทุกคนมากข้าเฉินผิงจะจดจำพระคุณนี้ไว้ในใจเมื่อข้ากลับมาพร้อมกำลังเสริมเราจะยึดสวรรค์ชั้นที่หกคืนไปด้วยกัน ทุกคนหยุดพูดคุยและเริ่มเตรียมตัวทันที เต๋าอู่จี้หยิบแผนที่เขตแดนสีเหลืองออกมาปูลงบนพื้นถ้ำเขาชี้ไปที่เส้นสีแดงเข้มแล้วกล่าวว่าเริ่มจากตรงนี้ไปที่ผาอุกาบาตทางเหนือของสวรรค์ชั้นที่หกนั่นคือจุดที่กำแพงกั้นเขตแดนอ่อนแอที่สุดการเปิดทางผ่านตรงนี้จะช่วยลดแรงต้านทานของกฎได้บ้าง หอวู่หาวพยักหน้าโอเคงั้นเราไปที่หน้าผาอุกาบาตกันเถอะและพยายามเตรียมตัวให้พร้อมก่อนมืด หลังจากเก็บของเสร็จแล้วกลุ่มก็มุ่งหน้าไปยังหน้าผาอุกาบาต ระหว่างทางร่องรอยของผู้ฝึกฝนปีศาจก็ลดน้อยลงเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วผาอุกาบาตตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมีลมหอนดังตลอดทั้งปีและแทบไม่มีใครไปที่นั่น แต่ถึงกระนั้นทุกคนก็ยังคงระมัดระวังเพราะกลัวว่าจะเผชิญหน้ากับทีมลาดตระเวนของผู้ฝึกฝนปีศาจ ในตอนเย็นพวกเขาก็มาถึงหน้าผาอุกาบาตในที่สุด ภาพนี้ดูรกร้างว่างเปล่าอย่างยิ่งพื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกร้าวไร้ก้นบึ้งพายุสีดำพัดมาจากรอยแตกร้าวพัดพากรวดขึ้นมาพร้อมกับเสียงคำรามอันแหบพร่า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดำและมีฟ้าแลบสีม่วงแอวผ่านท้องฟ้าเป็นระยะซึ่งดูแปลกตาเป็นอย่างยิ่ง นี่มันเป็นอย่างนั้น นักบวชเต๋าอู่จี้ยืนอยู่ริมหน้าผาชี้ไปยังความว่างเปล่าเบื้องหน้ากำแพงกั้นเขตแดนอยู่ในความว่างเปล่านั้นมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สามารถสัมผัสความผันผวนของกฎได้ อู่ห่าวสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกล่าวกับเฉินผิงว่าต่อมาข้าและอาจารย์หลิงเยโวจะปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณของเราออกมาเพื่อสร้างกำแพงจิตวิญญาณชั่วคราวในความว่างเปล่าเพื่อทำให้พลังของกฎอ่อนแอลงก่อน เต๋าหอวูจี้จะใช้เวทมนต์เพื่อรักษาเสถียรภาพของกำแพงกั้นและคุณสามารถใช้โอกาสนี้ในการหมุนเวียนพลังจิตวิญญาณของคุณและรวมพลังของคุณเพื่อฉีกทางผ่าน จำไว้ว่าเมื่อทางเดินเปิดออกแล้วคุณต้องเข้าไปทันทีและอย่าอยู่เฉยมิฉะนั้นปฏิกิริยาตอบโต้จากเต๋าสวรรค์จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเฉินผิงพยักหน้ากำดาบสังหารมังกรแน่นขึ้นและเริ่มหมุนเวียนพลังวิญญาณพลังวิญญาณสีทองโอบล้อมเขาพลังแห่งสายเลือดมังกรของเขาค่อยๆตื่นขึ้นแสงสีทองวาบวาบในดวงตาของเขา บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า สู่สวรรค์ชั้นแปด คุณพร้อมหรือยัง หอวู่หาวมองไปที่ทุกคนและเห็นว่าทุกคนพยักหน้าจากนั้นเขาก็ตะโกนว่าเริ่มได้เลย ทันทีที่คำพูดหลุดออกไปอู่หาวและหลิงเยโวก็ปล่อยพลังจิตวิญญาณของพวกเขาในเวลาเดียวกัน พลังจิตวิญญาณสีขาวและพลังจิตวิญญาณสีม่วงผสานกันจนกลายเป็นกำแพงขนาดใหญ่ปกคลุมความว่างเปล่าเบื้องหน้า ทันทีที่สิ่งกั้นสัมผัสกับความว่างเปล่าก็ได้ยินเสียงซูซาราวกับว่ามันกำลังต่อสู้กับพลังที่มองไม่เห็น เต๋าอู่จี้รีบชักดาบไม้ออกมาพึมพำอะไรบางอย่างอักษรรุนพุ่งออกมาจากปากของเขาและรวมเข้ากับกำแพงกั้นทางจิตวิญญาณ แสงจากกำแพงกั้นยิ่งพร่ามัวมากขึ้นและความผันผวนของกฎรอบข้างก็ดูจางลงเล็กน้อยเช่นกัน เฉินผิงตอนนี้เลยมู่หาวตะโกน เฉินผิงไม่ลังเลอีกต่อไปและรวบรวมพลังจิตวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาเข้าสู่ดาบสังหารมังกร พลังดาบทองคำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เขากำด้ามดาบแน่นด้วยมือทั้งสองข้าง ฟันเข้าที่ช่องว่างอย่างดุเดือด บูม เสียงดังปังทำให้ความว่างเปล่าดูเหมือนจะถูกฉีกออก และทางเดินอันมืดมิดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาทุกคน ทางเดินนั้นถูกล้อมรอบด้วยแสงไฟฟ้าสีม่วงซึ่งปล่อยรังสีแห่งกฎหมายอันน่าสะพรึงกลัว เข้าไปเร็วเข้า หลิงเยโว่ตะโกนใบหน้าของเธอใบหน้าของอูห่าวและใบหน้าของเต๋าอูจี้ซีดเผือด การรักษากำแพงวิญญาณไว้ได้ใช้พลังวิญญาณไปมาก เฉินผิงไม่ลังเลและกระโดดเข้าไปในทางเดินที่มืดมิด เมื่อเขาก้าวเข้าไปในทางเดินนั้น กำแพงกั้นทางจิตวิญญาณที่อยู่ด้านหลังเขาก็พังทลายลงทันที และพลังแห่งกฎอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งเข้าใส่ทางเดินนั้น โอ้ไม่นะ สวรรค์กำลังจะตอบโต้แล้ว หอวู่หาวตกใจมากและต้องการจะเข้าไปช่วยแต่ถูกเต๋าหอวู่จี้หยุดไว้ เปล่าประโยชน์นี่คือการลงโทษจากสวรรค์สำหรับผู้ฝ่าฝืนขอบเขต คนนอกไม่สามารถแทรกแซงได้เลยเขาทำได้แค่พึ่งพาตัวเองเท่านั้น เต๋าหอวู่จี้ถอนหายใจดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ในข้อความนั้นเฉินผิงกำลังทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พลังแห่งกฎหมายสีม่วงเปรียบเสมือนใบมีดอันคมกริบนับไม่ถ้วนที่คอยตัดร่างกายและจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่อง ผิวหนังของเขาถูกบาดด้วยบาดแผลมากมายทันที และเลือดก็ไหลลงมาตามร่างกายหยดลงไปในทางเดินและถูกความมืดของทางเดินกลืนหายไปในทันที ฮึเฉินผิงคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด และเส้นลมปราณในร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับว่ามันจะขาดได้ทุกเมื่อ เขาสัมผัสได้ว่าการฝึกฝนของเขากำลังสลายไปอย่างรวดเร็ว และจิตวิญญาณของเขากำลังถูกกัดกร่อนอย่างต่อเนื่องโดยพลังแห่งกฎหมาย ฉันทำไม่ได้ ฉันยอมแพ้ไปแบบนี้ไม่ได้ เฉินผิงกัดฟันคิดถึงสถานการณ์อันน่าเศร้าในสวรรค์ชั้นที่ หก การเสียสละของผู้บัญชาการอ่าวลี่ และความคาดหวังของจือหยวนหอวู่หาวและคนอื่นๆ เขาหยิบยาเม็ดสมาธิที่จือหยวนให้มาจากแขนของเขาและใส่เข้าไปในปากของเขา ยาเม็ดละลายในปากของเขาและพลังเย็นๆก็ไหลผ่านร่างกายของเขาทันทีปกป้องวิญญาณของเขาและทำให้เขามีสติมากขึ้น เขาอดทนต่อความเจ็บปวดหมุนเวียนพลังวิญญาณที่เหลืออยู่ในร่างกาย และในเวลาเดียวกันก็กระตุ้นพลังของสายเลือดมังกร พลังสายเลือดสีทองก่อตัวเป็นเกราะป้องกันอันอ่อนแอรอบตัวเขา แม้ว่ามันจะไม่อาจต้านทานการโจมตีของพลังแห่งกฎได้ทั้งหมด แต่มันก็ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดลงได้บ้าง พลังแห่งกฎในช่องทางนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆร่างกายของเฉินผิงกลายเป็นกองเลือดแทบไร้เรี่ยวแรงที่จะถือดาบ การมองเห็นของเขาเริ่มพร่ามัวลง และสติสัมปชัญญะของเขาค่อยๆพร่ามัวราวกับว่าเขาจะหมดสติได้ทุกเมื่อ พระราชวังของราชาแห่งเทพ เราต้องไปถึงพระราชวังของราชาแห่งเทพ เฉินผิงพึมพำกับตัวเองและใช้กำลังที่เหลืออยู่จนหมดเขาบินไปยังปลายทางเดิน มีแสงสว่างริบหรี่อยู่ที่ปลายทางเดินซึ่งเป็นทิศสวรรค์ชั้นแปด ขณะที่เขากำลังจะไปถึงจุดสิ้นสุดทางเดิน จู่ๆก็มีแรงแห่งกฎหมายอันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเข้ามาโจมตีเขา และกระแทกเข้าที่หน้าอกของเขาอย่างแรง พับ เฉินผิงคายเลือดเต็มปากและร่างของเขาก็ลอยไปทางปลายทางเดินเหมือนว่าวที่มีสายขาด สติของเขาพร่ามัวไปหมดร่างกายของเขาล้มลงอย่างหนักบนพื้นหญ้า ดาบสังหารมังกรหลุดออกจากมือและปักลงบนพื้นโคลนข้างๆเขา ไม่ทราบว่าใช้เวลานานเท่าใดก่อนที่เฉินผิงจะค่อยๆลืมตาขึ้น เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนทุ่งหญ้าที่ไม่คุ้นเคย ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอ่อนและอากาศก็เต็มไปด้วยพลังวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับพลังปีศาจจากสวรรค์ชั้นที่ หก บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก การค้นหาพระราชวังของราชาเทพ นี่คือสวรรค์ชั้นแปดใช่ไหม เฉินผิงอยากจะลุกขึ้นแต่กลับพบว่าร่างกายของเขาเจ็บปวดอย่างมาก เพียงแค่ขยับตัวเล็กน้อยก็ทำให้บาดแผลของเขาแตกละเอียด ทำให้เขาต้องเบ้หน้าด้วยความเจ็บปวด เขาก้มลงมองร่างกายตัวเองบาดแผลยังคงไหลรินแต่เส้นลมปราณของเขากลับถูกทำลายอย่างรุนแรงและพลังวิญญาณก็แทบจะสูญสิ้นแม้แต่การคงระดับการฝึกฝนขั้นแรกในแดนอมตะก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขา โชคดีนะฉันรอดชีวิตขึ้นสวรรค์ชั้นแปดได้ เฉินผิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาพยายามยื่นมือออกไปอยากจะหยิบดาบสังหารมังกรที่อยู่ข้างๆขึ้นมาแต่กลับพบว่าตัวเองไม่มีแรงแม้แต่จะยกมือขึ้น เขาทำได้เพียงนอนบนพื้นหญ้าหายใจหอบและฟื้นกำลังขึ้นมา เขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะผ่อนคลาย แม้จะไปถึงสวรรค์ชั้นแปดแล้วแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าพระราชวังของราชาเทพอยู่ที่ไหนยิ่งไปกว่านั้นในสภาพปัจจุบันหากเขาเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนจากสวรรค์ชั้นแปดหรืออันตรายใดๆเขาก็จะไม่มีพลังต้านทาน พวกเราต้องฟื้นกำลังให้เร็วที่สุดและค้นหาพระราชวังของราชาเทพ เฉินผิงหลับตาลงและเริ่มหมุนเวียนพลังวิญญาณที่เหลืออยู่ในร่างกายซ่อมแซมเส้นลมปราณที่เสียหายอย่างช้าๆพลังจิตวิญญาณในสวรรค์ชั้นที่แปดนั้นอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งและมีประโยชน์ต่อการฟื้นฟูของเขาเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งจึงจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ขณะที่เฉินผิงกำลังตั้งสมาธิเพื่อฟื้นตัวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าในระยะไกล หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นและเขารีบลืมตาขึ้นมองไปยังทิศทางของเสียงด้วยความระมัดระวัง เขาเห็นพระภิกษุหลายรูปในชุดเกราะทองคำกำลังเดินตรงมาหาพวกมันถูกล้อมรอบด้วยรัศมีศักดิ์สิทธิ์ถือหอกไว้ในมือดวงตาคมกริบเห็นได้ชัดว่าพวกมันคือพระภิกษุจากสวรรค์ชั้นแปด ท่านเป็นใครเหตุใดท่านจึงมาที่นี่พระผู้นำเดินเข้าไปหาเฉินผิงก้มลงมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เฉินผิงรู้ว่าคนเหล่านี้คือกลุ่มคนแรกที่เขาพบในสวรรค์ชั้นแปดและพวกเขายังเป็นความหวังของเขาในการค้นหาพระราชวังของราชาเทพอีกด้วย เขาอดทนต่อความเจ็บปวดและพูดด้วยความยากลำบากข้า ข้าเป็นผู้ฝึกฝนจากสวรรค์ชั้นที่หอกอข้าต้องการค้นหาพระราชวังราชาศักดิ์สิทธิ์ข้าสงสัยว่าพวกเจ้าซึ่งเป็นเต่ารู้หรือไม่ว่ามันอยู่ที่ไหน ทันใดนั้นดวงตาของผู้ฝึกตนชุดเกราะทองคำก็หรี่ลงเมื่อได้ยินคำว่าสวรรค์ชั้นหกและพระราชวังเทพราชันเขาโน้มหอกไปข้างหน้าเล็กน้อยน้ำเสียงของเขายิ่งตื่นตัวมากขึ้นสวรรค์ชั้นหก ในเมื่อสวรรค์ชั้นหกถูกปกคลุมไปด้วยพลังปีศาจและกลายเป็นคุกปีศาจเจ้าจะปรากฏตัวเพียงลำพังบนสวรรค์ชั้นแปดได้อย่างไร เจ้าดูบาดเจ็บสาหัสและพลังวิญญาณของเจ้าก็ผิดปกติเจ้าอาจเป็นสายลับที่เหล่าผู้ฝึกตนปีศาจส่งมาหรือ องครักษ์เกราะทองคำคนอื่นๆล้อมรอบเขาไว้ทันทีหอกของพวกเขามุ่งไปที่จุดสำคัญของเฉินผิงและพลังจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาก็ล็อกเข้ากับลมหายใจของเขาราวกับคมมีด เฉินผิงทนกับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงยกมือขึ้นด้วยความยากลำบากเผยให้เห็นเส้นโลหิตมังกรสีทองบนฝ่ามือของเขาข้าไม่ใช่สายลับอย่างแน่นอน ข้าคือเฉินผิงและข้าเสี่ยงชีวิตเพื่อฝ่าแนวเขตแดนเพื่อแสวงหากำลังเสริม ชีวิตนับล้านบนสวรรค์ชั้นหกกำลังถูกสังหารโดยเหล่าผู้ฝึกตนปีศาจและเหล่าผู้ฝึกตนแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็แทบจะสูญสิ้นมีเพียงพระราชวังราชาศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถปกป้องสวรรค์ชั้นหกจากหายนะได้ เส้นสีทองเปล่งประกายแวววาวอันอบอุ่นในแสงแดดสะท้อนถึงรัศมีศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ชั้นแปดอย่างเลือนราง เมื่อเห็นเช่นนี้ดวงตาขององครักษ์เกราะทองคำก็เริ่มระมัดระวังน้อยลงสายเลือดมังกรนั้นบริสุทธิ์และเที่ยงตรงไม่มีทางที่ผู้ฝึกตนปีศาจจะหลอมได้ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าผู้ฝึกตนที่อยู่ตรงหน้าจะบาดเจ็บสาหัสและกำลังจะตายแต่ดวงตาของเขากลับแจ่มใสและมั่นคงปราศจากวิญญาณชั่วร้ายใดๆองครักษ์ชุดเกราะทองคำชั้นนำครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วสั่งคนข้างๆว่ารีบกลับไปที่วังทันทีแล้วรายงานไปว่าผู้ฝึกตนระดับหกเลือดมังกรได้รับบาดเจ็บสาหัสและได้บุกทะลวงผ่านแดนมาเพื่อเข้าพบปรมาจารย์วังสีพวกเจ้าที่เหลือจงจับตาดูเขาไว้หากเขาเคลื่อนไหวผิดปกติให้จับกุมเขาทันที หลังจากได้รับคำสั่งเท้าของทหารเกราะทองคำก็เปล่งประกายแสงและกลายเป็นกระแสแสงสีทองและบินไปในระยะไกล เหล่าบุรุษที่เหลือเก็บหอกของตนไว้แต่ยังคงตั้งรับ หนึ่งในนั้นยื่นขวดยาอายุวัฒนะให้ นี่คือยาชิงหลิง มันสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ชั่วคราว รีบไปรับมันก่อนไม่ว่าปรมาจารย์วังสีจะยินดีพบท่านหรือไม่ เราก็ต้องรอฟังข่าว เฉินผิงรับยาเม็ดพยักหน้าด้วยความขอบคุณและใส่ยาเม็ดเข้าไปในปากของเขาอย่างสั่นเทิ้ม ยาเม็ดละลายในปากพลังวิญญาณเย็นเยือกไหลลงคอสู่ร่างกาย แม้จะไม่อาจเยียวยาเส้นลมปราณที่เสียหายได้ แต่มันก็ช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บที่แย่ลงได้เพียงเล็กน้อย และช่วยให้การหายใจของเขาราบรื่นขึ้นเล็กน้อย